ตอนนี้ล่องเรืออยู่กลางสระหน้าโบสถ์พอดีนะครับล่องเรืออยู่กลางสระหน้าโบสถ์ซึ่งในช่วงที่น้ำท่วมนี้ งั้นถ่ายภาพโบสถ์ได้ชัดเจนมากครับ เห็นว่าโบสถ์น้ำท่วมถึงบันไดระดับนี้นะครับ นี่คือโบสถ์วัดชูจิตธรรมารามในปีที่น้ำท่วมปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ถ่ายภาพนี้เมื่อวันที่ สิบเจ็ด ตุลาคมนะครับ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ อันนี้เป็น ตึก ชัยกิติศิลป์ด้านหน้าตึกชัยกิติศิลป์นะฮะ ตึกชัยกิติศิลป์ ท่วมเหมือนกันนี่คือตึกชัยกิติศิลป์ อันนี้ก็หมุนเรือจะหมุนไปโดยรอบก็ ถือว่าโอกาสเป็นการแผ่นกล้องเป็นตัวเราจะเห็นว่า เมื่อคืนวันที่สิบหก น้ำได้ทะลักเข้ามาประมาณช่วงตีหนึ่งพอดี เก็บข้าวของก็แทบไม่ทันได้ว่าข้าวของเสียหายกันเยอะ พอสมควรนะฮะ นั่นก็เป็นเรื่องที่หนักหนาสาหัสพอสมควร และนี่ก็เป็นภาพ จากมุมนี้นะฮะ เราจะเห็น เรือ นะ ที่รับส่งผู้โดยสารอยู่ นี่เป็นหน้าพระอุโบสถ วัดชูจิตธรรมารามระดับน้ำก็ถึงบันไดแค่นี้พอดี นี่ภาพพระอุโบสถนะฮะอยู่ด้านหน้าพอดีนะครับ ถ่าย ถึงด้านหน้าโบสถ์พอดีเลย เห็นน้ำ เจิ่งนองท่วมอย่างมากเลย นะครับ นี่เป็นบริเวณด้านในใต้ถุนพระอุโบสถนะ เราจะเห็นความเสียหายหนังสือนะ ห้องเก็บของวัสดุหนังสืออะไรต่างๆนี่คือบริเวณด้านในพระอุโบสถที่เราเห็นอยู่นี้ จะเห็น การสอบธรรมสนามหลวงเพิ่งผ่านไปนะคณะรัฐมนตรีนะ นี่บริเวณภายใน จะเห็นว่าหนังสือจมน้ำแล้วก็วัสดุสิ่งของอะไรต่างๆจมน้ำไปเสียหายไปเยอะนะครับ แล้วก็ตอนนั้นเป็น ที่ตั้งสถานีวิทยุของ ฟ้าหญิง บนรัฐนะครับ จมน้ำเหมือนกันนะฮะ เห็นคันดินที่กั้นน้ำ ชั้นในแต่ก็เอาไม่อยู่ครับ นี่บริเวณด้านหลังโรงครัวนะครับ ด้านหลังโรงครัวจะเห็น <coughs> น้ำท่วมระดับเกือบ ถึงหน้าต่างนะฮะของโรงครัวนะฮะ นี่ด้านหลังโรงครัว แล้วก็นี่ด้านขวามือก็เป็น ห้องน้ำของพระเณรนะ นี่ด้านหลังโรงครัว จะเห็น น้ำท่วมขึ้นสูงมาก ภาพนี้เป็นด้านหลังกุฏิท่านอาจารย์พระครูพินิจนะฮะซึ่งจะเป็นป่าจะเห็นได้ชัดเป็น เรียกว่าเป็นทางแยกทางสามแพร่งตรงนี้นะครับ ตรงไปก็จะเป็นอนุสาวรีย์ของพ่อนะฮะ แล้วก็ จะเห็นเลยนู้นรถเอาออกไม่ทันนะฮะคือรถแมคโคร เดี๋ยวจะเข้าไปดูนะครับว่าหลังจากที่รถแมคโครเนี่ยออกไม่ทันเนี่ย มีใครไปอาศัยอยู่ในนั้นเนี่ยพอเห็นเสียง มีความเคลื่อนไหวขยุกขยิกขยุกขยิกนะฮะเดี๋ยวเข้าไปใกล้ๆดูนะฮะว่าคืออะไรนะครับ อันนี้พอแมคโครเนี่ยออกไม่ทันนะจมน้ำก่อน นะลองไปดูว่าในนั้นมีอะไรนะครับ นี่เป็นสภาพรถแมคโครที่จมน้ำอยู่นะครับ จมน้ำเพราะว่าทำเมื่อคืนนี้ แล้วก็ มี ตัวเงินตัวทองนอนเฝ้าให้อยู่นะฮะ เฝ้าอยู่ไม่ยอมไปไหน เฝ้าอยู่ข้างรถนี่แหละ อ่า ตัวอะไร น้ำท่วมก็ไม่รู้จะไปไหนเหมือนกันนะครับ อันนี้เป็นคันดินที่พยายามกั้นแล้วก็ นี่ก็เป็นรถแมคโครที่จมน้ำ เรียกว่าจม เห็นนี่ดูสภาพร่องรอยเอาออกไม่ทันนะน้ำมาไวมาก อย่างแรงเลยนะ